กับพี่บอยปกรณ์
ค่ะใช่คุยกันค่ะคุยกันมานานแล้วเพราะตั้งแต่รู้จักกันก็ก็มีการขอรูปกันในไลน์แล้วก็มีไลน์กันแต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันบ่อยค่ะใช่
คุยแบบจีบหวานๆอะไรอย่างงี้
เอ่อคุยกันในฐานะเพื่อนแล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้สถานะความเป็นเพื่อนก็ยังคงเดิมแค่นั้นใช่เพราะว่า
มีการชวน
ไม่ค่อยได้คุยกัน
มีการเอ่อชวนไปกินข้าวดูหนังอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อู้คุย ไม่เคยค่ะพี่บอยไม่เคยชวนไปข้างนอกเลยเพราะว่าเราเหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานกันมากกว่าไม่เคยมีอะไรมากกว่านั้น
คุยกันนานยังครับมิน
คุยกันนานหรือยังล่ะจ๊ะ
สักประมาณครึ่งปีแล้วมั้งคะใช่เพราะว่ารู้จักกันในงานอีเวนต์ต่างจังหวัดเจอกันหลายครั้งค่ะแล้วก็พอมาเจอกันบ่อยๆก็เลยมีการแบบถ่ายรูปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ที่เขาไม่ได้
หลายคนก็เชียร์เหมือนกันนะครับ
ก็เชียร์หลายคู่เหมือนกันนะเพราะว่าอย่างกับ มินก็มีข่าวกับหลายคนใช่ก็ก็ตอนนี้ก็เรียนกับทำงานใช่เหมือนเดิมค่ะมินก็ยังรักษาสถานะตัวเองให้ได้แบบนี้ไปเรื่อยๆใช่เพราะว่าเหมือนเราก็ยังไม่คิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมจะมีใครด้วยเพราะว่า ปัญหาของคนจะมีคู่คือถ้าไม่มีเวลาก็ปัญหาแรกคือจะต้องทะเลาะกันใช่เพราะฉะนั้นมินว่าพร้อมก่อนแล้วค่อยมีก็จะได้สวยงามทีเดียว
อย่างพี่บอยนี่โอไหมครับ
อย่างพี่บอยก็น่ารักพี่บอยเขาก็น่ารักดีค่ะ
ถ้าเขาจีบนี่จะ
โอเค
ไฟเขียวไหมคะ
ยอมไหม
เอ่อถ้าถ้าในตอนนี้มินก็คงต้องก็ดูดูกันไปอะค่ะใช่เพราะว่าเป็นพี่ที่น่ารักแล้วพี่บอยก็เป็นสุภาพบุรุษมากๆก็ไม่ว่าจะมีข่าวอะไรก็ออกมาขอโทษตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่าพี่บอยเป็นคนที่เป็นสุภาพบุรุษมากๆใช่น่ารัก
ยอม
เขามีแบบทีท่าจะจีบเราไหมคะ
พี่บอยอะเขาเขาเป็นคนอัธยาศัยดีมากกว่าไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้เชิงอย่างนั้นเขาขี้เล่นอะใช่
ไม่มีมุมหวานหวานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยมีมุมหวานๆเลย <laughs> ใช่ต้องเรียกว่าแบบกัดตลอดมากกว่าใช่เขาจะชอบว่ามินอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ชอบแซวอะไรเรา
บอกว่ามินหน้าแก่บอกว่ามินอ้วนบอกอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วลูกไม้เขาไหมมาแบบกวนๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่หรอกเขาพูดอย่างนี้กับทุกคนหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้
ใช่เขาเขาเป็นคนขี้เล่นเขาน่ารักค่ะใช่
ปากไม่ตรงกับใจ แล้วกับพอเห็นบอกว่า
เออ เอ่ออันนี้ต้องไปถามพี่บอยนะ <laughs> ใช่
กับพอเห็นบอกว่าพาพอไปไหว้พ่อแม่ที่ขอนแก่นมาล่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไปไหว้ค่ะกับกับพอสนี่คือมินกับพอสเนี่ยสนิทกันอยู่แล้วเพราะว่าอายุเท่าเท่ากันแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งสักพักแล้วแล้วก็พอสเองก็เป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีเสมอมาไม่เคยเปลี่ยนไปแล้วก็ล่าสุดร่วมงานกันค่ะในละครเรื่องหยกเลือดมังกรก็ไม่แปลกที่จะสนิทกันแล้วก็วันที่ไปขอนแก่นก็มินกับพอสเนี่ยมีงานร่วมกันคือเดินแบบผ้าไหมค่ะใช่แล้วก็วันนั้นเนี่ยคุณพ่อกับคุณแม่มินก็อยู่ด้วยความที่เป็นเจ้าบ้านคุณพ่อคุณแม่มินก็เลยชวนไปทานข้าว ใช่แล้วก็จริงๆชวนหลายคนใช่แต่ว่าเหมือนแบบเราสนิทกันเราก็เลยแบบก็มีแค่พอสไปใช่แล้วก็ก็ไปทานแต่ไปกันหลายคนมากค่ะไปเป็นสิบโต๊ะใหญ่มากกินปลาเผาหมดไปประมาณสิบตัวใช่เยอะมากกินดุมาก กินกันเยอะค่ะใช่ก็
อืมไม่ตั้งใจให้พ่อแม่ไปแบบแอบส่องพอสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่เพราะว่าป๊าป๊ากับแม่มินก็รู้จักพอร์ชอยู่แล้วค่ะเพราะว่าป๊าป๊าก็มากองแล้วก็ช่วงนี้ป๊าป๊าก็มาดูคิวให้อะไรเงี้ยเขาก็จะรู้เรื่องในวงการค่อนข้างเยอะใช่เขาก็จะเขาก็สนิทกับพอร์ชนะเขาก็ว่าไงลูกอะไรอย่างเงี้ยตามภาษาเพื่อนลูกอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้แบบมีอะไรลึกซึ้งใช่
พ่อกับแม่ชอบไหมคะ
พ่อกับแม่ก็ชมเขาบอกว่าพอน่ารักเนอะเป็นเด็กแบบว่ามีกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็พอก็น่ารักค่ะใช่ก็
ชม
พอเป็นเพื่อนชายคนแรกที่พ่อแม่เคยเจอไหมคะหรือว่ามีคนอื่นอีกที่พ่อแม่เคยเห็น
น่าจะใช่ใช่ใช่ค่ะถ้าในวงการนะคะใช่เพราะว่า
เป็นคนแรกอ่า
เป็นวัยเดียวกันด้วยแล้วก็เราเหมือนร่วมงานกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนป๊ากับแม่เขาก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเขาก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วเขาก็มีลูกเพื่อนมาเขาก็ต้อนรับดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราเป็นเจ้าบ้านอะเนาะใช่เราก็ต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยเพราะมินเป็นคนขอนแก่นไงคะใช่ก็
มีใครเข้าข่ายมาวินอะไรอย่างงี้บ้างยัง
อืมมินไม่ได้มองว่าแบบเขาแข่งขันอะไรกันนะเพราะว่ามินเองก็คุยกับทุกคนแบบเพื่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็เรียนใช่ก็ยังเรียนหนักมากด้วยใช่ก็ช่วงนี้ก็จะไปเน้นเครียดเรื่องเรียนมากกว่า
เรายังไม่พร้อมเปิดใจเองหรือเปล่าคะ
ส่วนหนึ่งมินก็ก็ยอมรับว่าตัวเองก็ค่อนข้างซีเรียสเรื่องเรียนเหมือนกันใช่เพราะว่าตอนนี้อยู่ปีสี่แล้วค่ะแล้วก็อยากจบแล้วอ่ะใช่ก็เลยช่วงนี้ก็ขยันมากเพราะว่า มีเรียนห้าตัวก็มีโปรเจกต์ทุกตัวเลยใช่แล้วเราก็เครียดเพราะว่าเราถ่ายละครด้วยเราเราเหมือนเราเหมือนแบบทำงานมากกว่าคนอื่นในเวลาที่เพื่อนนอนเราก็ต้องถ่ายละครหรือว่าทำโปรเจกต์งานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนเราต้องต้องขยันมากกว่าคนอื่นมากเพราะฉะนั้นเราประมาทไม่ได้เลยใช่ก็ต้องต้องขยันมากขึ้นเพราะฉะนั้นมินว่า เรื่องหัวใจก็เอาไว้ก่อนดีกว่า
คือว่าอยากให้เรียนจบก่อนแล้วถึงจะเปิดใจอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไปกันใหญ่
แต่ก็ใกล้จะจบแล้วปีสุดท้ายแล้ว
ตอนนี้เหลือเก้าตัวก็เทอมหน้าแล้วก็ซัมเมอร์แล้วก็อีกสองตัวก็จบแล้วค่ะ